สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเบนซ์ณัฐพงษ์ผาทองนะครับ รับบทเป็นพระรามครับ
สวัสดีครับ ผมพร้อมราชพัฒน์วรศาสตร์นะครับ รับบทเป็นพี่เหนือครับ
พวกเรามาจากซีรีส์นะครับ Project End of Love เรื่องเหนือพระรามนะครับ
เหนือพระรามนะครับ
หลังจากซีรีส์เรื่องนี้จบไปนะครับ ผมมีคำถามหนึ่งที่ติดอยู่ในใจผมคือพร้อมที่จะไปเดทกับผมไหมครับ
คุณถามผมเหรอครับ
แล้วแต่จะคิดเลยครับ เพราะนอกจากคุณแล้วเนี่ย ผมอยากจะชวนแฟนคลับทุกคน คนที่เป็นคนพิเศษของเราเนี่ย ไปเจอกันในงาน End of Love Live Fan Meeting e n t e r r y นะครับ ในวันเสาร์ที่ 15 สิงหาคมที่โรงละคร KBank สยามพิฆเนศ
ครับ ย้ำนะครับว่าทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของโลกนะครับ คุณก็สามารถไปร่วมสนุกกับเราได้นะครับ แล้วก็วันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะครับจองบัตรได้ที่
เฮ้ย
www.thaiticketmajor.com นะครับ แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ดูคอนเสิร์ตนะครับ พิมพ์ไปเลยว่าดูคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook Twitter นะครับเราสามารถไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับ
Facebook ใช่แล้วครับ ทุกช่องทาง
อย่า เอาไว้เจอกันนะครับรักทุกคนเลย บ๊ายบาย
เจอกันครับ